อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านสมาชิกทุกคนนะครับ เอ่อ จากอู่ป๋าเอ็กนะครับนานๆเราจะเจอกันอีกนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสเหมาะนะครับที่เราจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีของเล่นใหม่ๆมาให้อีกทีนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับถ้าใครติดตามข่าวสารจากอู่ป๋าเอ็กนะครับก็คงจะได้เห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้ป้าทำการเปิดตัวนะครับตัวดันโซ่ตัวใหม่นะครับ ที่จะเอามาใช้แทน ของ ติดรถนะครับ เอ่อ เพื่อนๆคงจะได้เห็นกันนะครับนะคงจะมีประสบการณ์กันบ้างนะครับ ตัว ดันโซ่เนี่ยนะครับ ใช้ใช้ไปเนี่ยมันจะเกิดเสียงดังขึ้นนะครับแต๊ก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 น่ารำคาญมากนะครับหลายๆคนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเสียงของตัวดันโซ่เอ่อตัวของของของโซ่เราลิ้นนะครับซึ่งไม่ใช่นะครับโซ่เราลิ้นไม่ดังนะครับไม่มีวันดังเด็ดขาดนะครับโซ่เราลิ้นเนี่ยมันมันหมุนแช่อยู่ในน้ำมันนะครับมันจะไม่สึกไม่ยืดนะครับหรือถ้ายืดก็ยืดเพียงน้อยนิดไม่มีไม่น่าสนใจ นะครับ แล้วพอมันยืดแล้วเนี่ยนะครับตัวเอ่อตัวที่ดังเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ตัวดันโซ่นะครับตัวดันโซ่เนี่ยมันจะมีช่วงฟรีอยู่นิดนึงนะครับพอพอพอโซ่มันหย่อนเนี่ยปกติเนี่ย มันจะ ตั้งอัตโนมัติเองนะครับแต่มันก็จะมีช่วงฟรีอยู่นิดนึงแล้วมันก็จะเกิดเสียงดังขึ้นนะครับแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับการที่ตัวดันโซ่นะครับตัวนี้นะครับดังเนี่ย ไม่มีปัญหากับเครื่องนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่พาเครื่องพังนะครับใครทนได้ ก็ใช้ไป ใครทนไม่ไหวก็เปลี่ยนซะนะครับ ตัวนี้นะครับ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าอยาก ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับแล้วเดี๋ยวใช้ไปอีกสักปีหนึ่งมันก็จะดังอีกนะครับ ตอนนี้เรามาแก้กันแบบถาวรนะครับ ด้วยการเปลี่ยนตัวดันโซ่แบบแมนนวลนะครับก็คือเราจะปรับด้วยตัวของเราเองจะไม่อัตโนมัติอีกต่อไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ตัวดันโซ่ตัวนี้นะครับ คือตัวที่ปั๊บ ทำขึ้นมาใหม่นะครับแก้ไขดัดแปลง นะครับจากของดั้งเดิมนะครับต้องต้องให้เครดิตเจ้าคนที่คิดอันนี้นะครับป้าไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับเพียงแต่เอามาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ตัวดั้งเดิมนะครับคือตัวนี้นะครับ สีแดงจุกดำหรือ เป็นตัวสีดำจุกแดงนะครับ ซึ่งเป็นตัวต้นแบบนะครับ ซึ่งเขาทำมา แต่ว่านะครับโรงงานนะครับ โรงงานที่เคยผลิตอันนี้มาเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ป้าไม่ได้ก๊อปเขานะครับ ต้องบอกขอบอกก่อนนะครับ อันนี้ป้าต้องให้เครดิตเขานะครับ ป้าไม่ได้ก๊อปเขานะครับ ป้าขออนุญาตเขานะครับ ขออนุญาตเขา ขอผลิตเอง เพราะว่าเขาเลิกทำไปแล้วนะครับ เราก็ยังมีลูกค้าที่ยังอยากได้อยู่ ป้าก็เลยทำขึ้นมาเองนะครับ เขาก็อนุญาตนะครับ ต้องขอขอบคุณ หน้าที่นี้ด้วย นะครับ ตัวนี้นะครับ คือตัวที่ป้าทำขึ้นเอง แก้ไขดัดแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับป้าจะสอนวิธี ติดตั้งนะครับ การติดตั้งไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันจะต้องมีกรรมวิธีนิดหน่อยนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยง การเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการติดตั้งทำยังไง ไม่ยากนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวดันโซ่เก่านะครับ นะครับ จะยึดไว้ด้วย น็อตเพียงสองตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ อันนี้ป้าคลายออกมานิดนึงแล้วนะครับ จะได้ ดูง่ายๆนะครับ ให้ ทำการหมุนน็อตตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับ เราดับเครื่อง นะครับอย่าระหว่างนี้นะครับ นี่น็อตออกมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ระหว่างนี้อย่าสตาร์ทเครื่องอย่าหมุนเครื่องเด็ดขาดนะครับ ตำแหน่งเขาจะไม่เปลี่ยนนะครับ เราก็หมุนออกมานะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้มันจะมีการยัน ออกมาเกิดเป็นช่องว่างเกิดขึ้นนะครับ ประมาณกว้างประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้ ปลดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ โซ่ไม่กระโดดไม่ไม่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ นะครับ นะครับน็อตตัวที่สองออกมาแล้วนะครับ ให้ดึงตัวดันโซ่เดิมเนี่ยออกมาได้เลยนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งต่อไปนี้เราจะไม่ใช้ตัวนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ เราจะใช้ตัวใหม่ นะครับ ลักษณะ การยึด ตำแหน่งต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกัน นะครับ สังเกตนะครับ จุดยึดใกล้เคียงกัน นะครับ วิธีการใส่นะครับ ให้เอา ไปไหนละ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ป้าเอาขันมือไว้เฉยๆนะครับ ตอนส่งมอบนี่ป้า ปรับ โดยให้โดยประมาณแล้วนะครับ แต่ว่าระดับนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ความยาวตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับน็อตล็อกตัวนี้ป้าเอามือขันไว้ให้เฉยๆนะครับ ตอนประกอบให้คลายตัวนี้ออกซะนะครับ ห่างออกมาอย่างนี้นะครับ แล้ว นะครับ ในชุดเนี่ย นะครับป้าให้ ประเก็นใหม่นะครับ ประเก็นเก่าซึ่งติดมา กับตัวเดิมนะครับ อ้าวดึงไม่ออกแล้ว อ้าวดึงไม่ออกนะครับเดี๋ยวอ่ะ อ่ะงัดประเก็นตัวเก่านะครับทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องใช้อีกแล้วนะครับ เพราะป้าจะให้ตัวใหม่ไปด้วยนะครับ เป็นประเก็นเป็นประเก็นแท้ศูนย์นะครับไม่ใช่ประเก็น ทำขึ้นเองนะครับเป็นประเก็นแท้ศูนย์นะครับให้เอาประเก็นตัวนี้นะครับ วางกลับ ไปที่ตัวดันโซ่แบบแมนนวลนะครับ แล้วก็ เอาน็อตเนี่ยใส่ ประคองไว้นะครับ แบบนี้ นะครับแล้ว ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลย นะครับ น็อตนะครับขัน แค่ประคองไว้นะครับเราจะไม่ขันตึงตึงนักนะครับเราจะแค่ขันประคองไว้เฉยๆนะครับ นะครับเสียเวลานิดนึงนะ เนี่ยนะครับขันประคองไว้สักแค่นี้ก็พอนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเช่นกัน เอาละครับนะครับก็แค่นี้เองนะครับจำได้นะครับเมื่อกี้นี้ตอนที่เราถอดตัวดันโซ่ติดรถนะครับ มันเผยอหลุดออกมาประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรใช่ไหมครับที่ป้าบอกไว้เมื่อสักครู่เนี่ย นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะปรับนะครับเราจะปรับตั้ง น็อตตัวนี้นะครับ ดันไว้เบาๆนะครับ หมุนค่อยๆหมุนเข้าไปจนกระทั่งเกิดช่องว่างตรงนี้ขึ้นมา สองถึงสาม มิลลิเมตรเท่ากับเมื่อสักครู่นี้ นะครับคอยสังเกตนะครับป้าจะหมุนเข้าไป นะครับ อ่ะเกิดช่องว่างขึ้นแล้วนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้เกิดช่องว่างขึ้นแล้ว สองถึงสาม มิลลิเมตร นะครับ นะครับ จากตำแหน่งนี้นะครับให้ขัน น็อตสองตัวนี้ ปิดเข้าไปได้เลย นะครับมันจะเข้าไปช่วยดันตัวดันโซ่ไอ้ไอ้รางโซ่ข้างในนะครับ เข้าไปที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งเดิม ก่อนที่เราจะถอดของเดิมออก นะครับ แค่นี้เองนะครับเอาล่ะนะครับขั้นตอนจากนี้ไปนะครับก็คือเราจะต้องสตาร์ทเครื่องเพื่อ ปรับตั้งนะครับการปรับตั้งตัวนี้นะครับเราจะปรับตั้งด้วยแรงดันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับเราจะไม่ขันจนตึงนะครับ เดี๋ยวพอเราขันเข้าไปนะครับ เสียงเครื่องจะเงียบนะครับให้คลายตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ ให้คลายออกมาจนกระทั่งเริ่มมีเสียงดังเบาๆนะครับหยุดอยู่แค่นั้นก่อนแล้วค่อยๆหมุนคืนเข้าไปจนกระทั่งเงียบนะครับ ตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ กดเบาที่สุดแต่เสียงเงียบนะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวอาป้าจะต้องตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องนะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้เครื่องก็ติดแล้วนะครับไปแต่เราค่อยๆคลายตัวนี้ออกจนกระทั่งเริ่มเสียงดังนะครับแต่ไม่ทราบว่าจะได้ยินในกล้องหรือเปล่านะครับอ่าเราจะคลายออกนะครับ นะครับนี่เริ่มเริ่มมีเสียงแล้วนะครับไม่ทราบว่าใน ในในจะได้ยินกันหรือเปล่านะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะหมุนขันตัวนี้เข้าไป นะครับจนกระทั่งเสียงแต๊กแต๊กแต๊กเนี่ยหายไป นี่ครับมาขันมาตอนนี้เสียงหายไปแล้วนะครับ ขันหมุนเข้าไปเพียง ประมาณครึ่งรอบแค่นั้นเองตอนนี้เสียงหายไปแล้วนะครับนี่คือตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องขันตึงกว่านี้อัดเข้าไปนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน นะครับ อ่ะดับเครื่องแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ตรงนี้คือตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องขันตึงนะครับ เอาน็อตล็อกกลับเข้ามาที่เดิมนะครับตรงนี้มียางโอลิงอยู่ตัวหนึ่งนะครับเพื่อกันน้ำมันนะครับที่ไหลจากข้างในนะครับ ตอนนี้นะครับใช้ ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันล็อก อ่ะไม่เห็นนะเอาอีกที นะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับขันน็อตขันล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เองก็ถือว่าเป็นการจบพิธีแล้วนะครับต่อไปนี้เครื่องนี้ก็จะไม่มีเสียงดังอีกต่อไปแล้วนะครับ สมมุติว่าต่อไปนะครับเราใช้ใช้ไปนะครับอีกสักหกเดือนเจ็ดเดือนปีหนึ่ง เสียงดังขึ้นอีกนะครับแล้วก็แค่คลายน็อตล็อกนะครับแล้วหมุนเข้าไปอีกนิดนึงจนมันเงียบแล้วล็อกได้เลยนะครับบาสบอกได้เลยว่าตัวดันโซ่ตัวนี้นะครับ อายุใช้งานตลอดชีพ นะครับไม่มีวันพังนะครับตัวนี้ แต่น็อตตัวนี้ต้องล็อกนะครับมันจะแต่ถามว่ามันหลุดออกมาได้ไหมมันหลุดออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างในนี้ไอ้หัวติ่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลอดรูออกมาได้นะครับ เอาละครับรถคันนี้ก็พร้อมที่จะกลับไปใช้งานเหมือนเดิมแล้วไม่มีเสียงแล้วนะครับไม่ดังจนน่ารำคาญแล้ว นะครับ การติดตั้งก็มี แต่เพียงแค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับใครๆก็ทำได้นะครับใครที่ ต้องการชุดนี้นะครับป้าจะขายเป็นซองแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวเราส่งไปให้นะครับนะครับตัวนี้นะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับตอนที่ป้ายังรับ ไปไหนแล้วตัวรับมานะครับตัวนี้นะครับ ตอนนั้นป้าขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ ในเมื่อเรามาผลิตได้เองนะครับป้าสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายลงเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะครับ จะมีค่าส่งอีกนิดหน่อย นะครับ แล้วป้าจะส่งไปให้ถึงบ้านแล้วก็เอาไปใส่กันเอง ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ง่ายๆนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็ถามกันเข้ามานะครับ เมื่อวานนี้ตอนที่ป้าเปิดตัวนะครับโอ้โหตอบสนุกมากนะครับ โอ้โหแทบไม่ต้องหลับต้องนอนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็เพิ่มเข้ามาก็ถามกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวป้าจะตอบให้นะครับ รับรองว่ามีปัญหาแน่นอนอ๋อแล้วก็สำหรับสมาชิกนะครับสำหรับท่านอื่นๆนะครับ ที่ต้องการเอาไปใส่รถรุ่นอื่นๆนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ป้ากำลังออกแบบอยู่นะครับ ยากนะครับ ไม่ใช่ยากเพราะว่า ความยาวมิติต่างๆเนี่ยสำคัญนะครับ พลาดนิดเดียวอาจจะเกิดความเสียหายของรถได้ ฉะนั้นก่อนที่จะใช้ป้าต้องไปทดสอบนะครับ เอาไปลองก่อนแล้วจะมา ถึงจะมาแจกจ่ายให้เพื่อนๆทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้ ก็มีแค่นี้เอง นะครับ ในแบบคันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณรถในแบบวันนี้ด้วยนะครับ เป็นลูกค้านะครับที่เข้ามา ติดตั้งเป็นตัวแรกเลยนะครับ เอ่อ แล้วบังเอิญเป็นตัว แซด สามร้อย ซะด้วย ซึ่งเป็นตัวที่ติดตั้งง่าย ถ้าเป็นตัวนินจานะครับ จะต้องถอดแฟริ่งนี้ออกนะครับ ไม่งั้นจะทำงานยากนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอไปก่อนนะครับ แล้วโอกาสหน้า เราค่อยมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ